เนทอย่าเพิ่งออก
เนทอย่าเพิ่งออกลูก วันนั้นนางแน่นอกนางรัดไม่ได้นะพี่ปอนะ พี่ปอ
เหมือนไอ้กล้องนี้ถ่ายพี่อยู่
เน็ตเหยียบเท้าพี่ปอเลยเหยียบเลย
ปอทักไลน์หนู
ออกได้เหรอยังรถนี่อยู่เดี๋ยวปั่นรอเนทรออีก2 คัน
เปิดคนนี้กันเลย เปิดให้เรียบร้อยก่อนค่อยออก
นี่
เปิดไฟ
เต็ม
ขอโทษ
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวเขาเข้าก่อน
เนทลืมอะไร อย่าใช้โทรศัพท์นะเนทเวลาขับรถอ่ะ
น้องเนท น้องเนทจ๋า น้องเนทพรุ่งนี้น้องเนทเจอพี่ป้อมไหม
มาจับมือที
พ่อป้อมมาเจอไหม
จะเอากระเป๋าตังค์ให้พี่น้อย
ฝากไว้ที่น้องเนทนะจะไปเอา
กระเป๋าตังค์พี่น้อย
หายเมื่อคืนอ่ะกลับไปหาตั้งนาน
แล้วพ่อป้อมเป็นคนเก็บไว้ให้
คนอื่นแต่ว่าฝากพ่อป้อมไว้แล้ว
ทำให้
โอเค
ขับรถดีๆนะคะ
ขับรถดีๆนะโทรศัพท์อย่าเปิดลืมดู